สวัสดีครับ สวัสดีท่าน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็นี่ฮะจะทำอาหารเย็นไว้รอภรรยานะครับ วันนี้ผมก็จะมีเมนูก็คือนึ่งปลานะฮะนึ่งปลานิลกับผักนะครับ ก็มีมะเขือแล้วก็กะหล่ำปลีมีผักนิดหน่อยนะครับ ผมก็จะนึ่งไว้รอภรรยานะฮะเย็นนี้นะฮะก็พอกลับมาก็ได้ทานเลยนะฮะวันนี้นึ่งปลานิลครับผมนี่นะครับก็เป็นอุปกรณ์อ่าอันนี้ผมก็เตรียมผักอ่าเครื่องสมุนไพรน้ำพริกอะไรอย่างเงี้ยผมโขลกแล้วผมนี่ฮะผมผสมแล้วครับนี่ครับ ผสมเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับปลานิลนะครับนี่ฮะจะนึ่งนะฮะเย็นนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวก็จะทำการนึ่งนะฮะอีกสักครู่ครับ เดี๋ยวเอาหมักปลานิดหนึ่งนะครับ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นผักที่ผมจะเอาไปนึ่งนะครับ เย็นนี้นะครับนี่ครับ ก็จะนึ่งทานกับปลานะฮะนี่ปลานึ่งก็น่าจะอร่อยแน่นอน <laughs> นะครับสำหรับเย็นนี้นะครับก็พบกันได้นะครับนี่ฮะพบกันบนโต๊ะอาหารโต๊ะกับข้าวได้เลยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ มาทานข้าวพร้อมกันนะครับ เย็นนี้ฮะนึ่งปลานิลนะฮะแซ่บๆเลยครับพี่น้องเด้อนี่ฮะนี่ครับเดี๋ยวผมก็จะเอาปลาใส่ไว้เลยนะฮะนี่ฮะนี่ฮะตัวปลานะฮะผมก็จะใส่นึ่งนี่ฮะนี่คือปลาที่กำลังเอาใส่นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวดูกันได้เลยนะครับผมเดี๋ยวสักครู่ครับเดี๋ยวจะใส่ผักไปพร้อมกันเลยนะครับ ครับผมนี่ผมก็เอาผักกับปลาแล้วมีเห็ดด้วยนะฮะนี่ฮะจะนึ่งพร้อมปลานะก็ใช้เวลาประมาณสิบห้านาทีหรือยี่สิบนาทีนะฮะไม่เกินนี้นะครับก็เดี๋ยวหลังจากนั้นเราก็จะมาดูหน้าตาว่าเป็นอย่างไรนะน่าทานไหมนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับนี่อร่อยแน่นอนนะครับเย็นนี้ครับนึ่งปลานิลนะอันนี้ฮะอร่อยแน่นอนนะครับผม นี่ครับก็ เดี๋ยวก็จะทำการนึ่งปลานะครับ นี่ กับข้าวเย็นมีแล้วนะครับ นี่ทำไว้รอภรรยา มา เขาไม่ต้องเหนื่อยนะฮะกลับมาจาก ที่ทำงานก็ทานพร้อมทานได้เลย นี่เขา ก็สงสารเขานะครับ เวลาทำงานที่ทำงานก็ งาน งานเยอะอยู่แล้วนะฮะ ใช้สมองเยอะอะไรเยอะอยู่แล้วนะกลับกลับบ้านต้องมาทำกับข้าวอย่างนี้วันนี้เราต้อง นี่ฮะทำกับข้าวไว้รอภรรยาของเรานะครับ ก็ เอฟ ซี หรือผู้ชมหลายๆท่านนะครับ ก็ลองทำเหมือนผมดูนะฮะแบ่งเบาภาระ เนาะ ไม่ใช่ว่าเป็นภาระนะฮะแบ่งเบา แบ่งเบาหน้าที่การงานของภรรยานะฮะกลับมาก็ไม่ต้องทำกับข้าว นี่ฮะก็เราก็มีเวลา หรือมีมีเวลามีโอกาสมีอะไรเราก็ทำ ไว้รอภรรยาเราได้นะครับนี่ฮะ กับข้าวเย็นฮะนึ่งปลานิลนะ เย็นนี้อร่อยแน่นอนครับผม นี่ครับผมก็ ทำการจุดเตาแล้วนะครับนี่ฮะ รอประมาณสิบห้า หรือยี่สิบนาทีก็น่าจะสุกนะครับ ก็หลังจากนั้นก็ ค่อยมาดูกันนะครับว่าหน้าตาของ ปลานึ่ง สูตร เขมชาติ ชาแนลเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับผม อีกสักครู่ครับเวลาประมาณใช้เวลาประมาณยี่สิบนาทีนะครับ นี้ผมจะมาดู ว่าเป็นยังไงฮะ โอ้โห นี่นะฮะเดี๋ยวผม จะเอาผักออกก่อนแล้วกันนะครับ นี่ครับโอ้โหน่าทานมากเป็นไงครับ เอฟ ซี ครับ แจ๋วเลยนะครับนี่ครับ นึ่งปลานี่ครับ นี่ครับ สุกเรียบร้อยแล้วครับผม นี่น่าทานไหมครับ นี่ครับนึ่งปลาครับ นี่ครับ เอฟ ซี ครับ น่าทานไหมครับ เดี๋ยวผม จะปิดไว้นิดหนึ่งนะครับนี่ครับ โอ้โห เยี่ยมเลยครับ ครับผมนี่ก็ ถึงเวลาใกล้ทานข้าวแล้วครับพอดีแม่บ้านกลับมาแล้วนี่ที่ผมทำไว้รอนะ
อ
ก็เป็นปืลานะฮะที่ทำไว้รอนะฮะ
ม จ้า
นี่ฮะทำไว้รอเนี่ยคุณแม่บ้านกำลัง
จ้าจ้า
ไอ้นี่นะนี่ฮะ
จ้า ตัวใหญ่บิ๊กบิ๊กเลย
นี่ฮะก็ ก็จะมาทานข้าวนะวันนี้นึ่งปลานิลนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับนี่ที่ผมทำไว้ ประมาณช่วงโน่นนะครับเที่ยงนะครับที่ผมทำไว้นะครับ นี่ทำไว้แต่ว่าเป็นกับข้าวเย็นนะครับเดี๋ยวเจอกัน บนโต๊ะ กับข้าวโต๊ะกินข้าวนะครับผมนี่ครับ แสบเด้อครับดีเลยลวกผักจิ้มแจ่ว หนึ่งป่า นี่ครับตอนนี้ก็ มาอยู่บนโต๊ะกินข้าวแล้ววันนี้กินข้าวกับอะไรครับลูกสาว
ไข่พะโล้ค่ะ
ไข่พะโล
วันนี้มีไข่พะโล้นี่ฮะของลูกสาว
้ ปลานึ่งก็กินได้ปลานึ่ง
นี่ก็มีปลานึ่งด้วยนะฮะนิดหน่อยนะนี่ปลานึ่ง
อืม ปลานึ่งก็กินได้
ก็จิ้มแจ่ว
อืม
มีแจ่วนะครับ นี่ครับ
แม่ก็จะเดินไปเดินมาแถวนี้แหละ
ลูกสาว อืมนี่ลูกสาวก็จะกินกินข้าวเลยลูก นี่ครับวันนี้ ลูกสาวจะกินข้าวแล้วนะฮะ เนี่ยไข่พะโล้ นี่ครับวันนี้ก็ พร้อมหน้าพร้อมตากันพ่อแม่ลูกเหมือนเช่นเคยวันนี้วันศุกร์เนาะ
ค่ะ
วันศุกร์ก็เลยสบายสบายก็จะกิน ข้าวพร้อมกันนะฮะวันนี้ก็คือกินข้าวพร้อมกันแบบว่าไม่ต้องรีบ เพราะว่าคุณแม่ไม่ต้องตื่นเช้าคุณลูกก็ไม่ต้องไปโรงเรียนนะครับก็ทานข้าวกันนะครับนี่
จ้า ปลานึ่งนะจ้า
ครับผม ครับก็คุณแม่กับคุณลูกคุณลูกก็จะทานข้าวแล้ว
ปลานึ่งนะจ้า มาจ้า
อ่า
กิน
นี่ครับ สำหรับ คลิปนี้ก็ฝาก เอฟ ซี แล้วก็ท่านผู้ที่เข้ามาชมและติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
กดติดตาม
ช่องอ่ากดติดตามช่องเขมชาตินะครับเพราะว่าช่องเขมชาตินี้ก็ ขอให้มีคนติดตามเยอะๆหน่อยตอนนี้ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ขอขอขอความเมตตาและความเห็นใจจากผู้ที่เข้ามาชมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเขมชาติ ชาแนล ด้วยนะครับเพื่อมีกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวทานข้าวก่อนนะครับแล้วก็ฝาก ช่อง
ตัวเลขแม่น้ำ
เขมชาติ
ตัวเลขแม่น้ำหนุนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลงคลิปต่อไปผมจะลงรูปโปรไฟล์ให้ดูครับฝากช่องตัวเลขแม่น้ำหนุนด้วยนะครับผมครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนครับขอตัวทานข้าวก่อนครับ
หนุน
สามคนพ่อแม่ลูกสวัสดีครับบ๊ายบายครับ ทานข้าวก่อนครับสวัสดีครับ